สวัสดีครับผม คลิปนี้จะมาให้ดูวิธีเปลี่ยนหัวซิปกระเป๋าครับผม หัวซิปกระเป๋าที่มันรูดไม่ติดมันปัญหามันก็คือหัวซิปมันเสียนะครับ นี่หัวซิปนี้ที่ออกมาเป็นยังไงครับ เป็นลักษณะนี้ออกมาแล้วก็เปลี่ยนได้ครับ อย่างนี้นะครับ อันดับแรกเราทำความสะอาดฟันซิปให้เรียบร้อยก่อนครับผม มันจะมีฝุ่นมีอะไรเอาใช้น้ำยาเช็ด ทินเนอร์หรือ โซนิกก็ได้ฉีดแล้วผ้าเช็ดครับผม อ่า ไม่ได้ถ่ายตอนที่เอาหัวซิปออกให้ดูครับ อ่านี่หัวซิปที่ออกมาแล้ว อันนี้ทิ้งได้เลยครับผม นี่หัวใหม่เราใส่ไปอย่างเงี้ย อ๋ออย่างดีเป็น วาย เค เค ครับ ตอนที่เราจะใส่แล้วก็ต้อง ทำความสะอาดเสร็จแล้วแล้วก็ นี่ครับ ตั้ง นี่ให้ตรงๆนะครับ เราใส่ นี่หัวใหม่ เราใส่มาครับ จับ จับสองฝั่งให้มันตรงๆกันครับผม แล้วก็สอดลงมา สอดเข้าพร้อมกันทั้งสองฝั่ง อ่าสอดลงมาปุ๊บ แล้วก็ดันลงมาพร้อมๆกัน ดันมา ดันในผ้าซิป ผ้าซิปโผล่นิดนึง ครับ เป็นลักษณะนี้ พอตรงกันแล้วเราก็รูดลงมาครับเนี่ย ครับ เสร็จแล้วครับผม เนี่ย นี่หัวนี่หัวใหม่ หัวซิปใหม่ครับ แค่นี้ครับผม ง่ายนิดเดียว เอาได้หัวใหม่หัวเสีย ทีนี้เราอยากได้หางซิปเดิมมันจะสวยกว่าหางซิปเก่ามันจะสั้น หางซิปที่เราใส่ใหม่มันจะสั้นเราก็แกะออกครับ แกะฝั่งหางซิปเดิมออกก่อนก็ได้ เอาหัวที่มันเสียทิ้งไปครับ ใช้ครีมผ้าออก นี่นะครับ อืม ผ้าออกแล้วก็ถอดหางออกมา เนี่ย ได้หางนี้อันนี้หัวนี้นี่หัวที่ตัวนี้ที่มันเสียทิ้งไปครับ ทิ้งไป หางใหม่แล้วก็มาใส่ครับ แล้วก็ตัดหางนี้ออก
โคตรโคตรดีนา เดี๋ยววันนี้แม่งร้อน
เนี่ย อันนี้ทิ้งไป เราใส่หางเดิมให้ให้เขา หางเดิม ใส่ปุ๊บ นี่นะครับหางมัน แล้วก็มาเกี่ยวลงมาใส่ปุ๊บ มีอุปกรณ์แล้วก็บีบ บีบหางที่มันอ้าออกเรา นะครับคีบ นี่ก็ได้ อ่า เราบีบกดลงไป มา นี่ ตรงปลายก็หุ้มด้วยหนังเหมือนเดิม หนังก็หุ้มเข้าไว้เหมือนเดิมครับผม แล้วก็หุ้มไว้เหมือนเดิมตอนนี้ไม่ได้ดูตอนไม่ให้ได้ให้ดูตอนที่แกะตรงนี้ออก อ่ากาวเสร็จก็มาติดไว้ตรงนี้ อ่า จะเป็นลักษณะนี้ครับ เวลาเราลูดมามันก็จะอย่างเงี้ย มาชนตรงนี้ครับพอดี นะครับ หัวซิปนี้เป็นฟันเหล็ก อ่าเสร็จแล้วแล้วก็ตรงนี้แล้วก็มาเย็บ ตรงหนังหุ้มปลายแล้วก็มาเย็บครับผม เย็บเสร็จก็คือเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ หัวซิปกระเป๋า เรียบร้อยครับผม